กฎหมายที่เรามีตอนนี้คือห้ามซื้อขายอวัยวะที่ไม่อนุญาตให้มีการซื้อขายไข่ใน center นี้
นายแพทย์ฉัตรชัยตรีธรรมพินิจระบุว่าในทางการแพทย์ยังไม่มีการศึกษาเป็นที่แน่ชัดว่าการขายไข่ของหญิงสาวมีผลกระทบต่อสุขภาพหรือไม่แต่ไม่แนะนำให้ทำเกิน2 เดือนต่อ1ครั้ง
เราก็จะใช้ไข่ ที่กำลังจะตกหรือกำลังจะโตรอบเดือนนั้น เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ แต่เราไม่ได้ยุ่งในพูของเดิมของร่างกายเขาเป็นฮอร์โมนที่เราชื่อว่า FSH ฮอร์โมนนี้เดิมมีอยู่ในร่างกายของผู้หญิงทุกๆคนอยู่แล้วที่จะกระตุ้นไข่ให้เจริญเติบโตและมีการตกไข่ได้
อีกเรื่องที่ต้องระวังสำหรับสุขภาพสตรีที่คิดจะขายไข่ตัวเองนายหน้ารับซื้อไข่จะให้ฉีดฮอร์โมนมากถึง10 เข็มตามเทคนิคทางการแพทย์เพื่อกระตุ้นให้ไข่ตกประมาณ 10-15 ฟองอาจส่งผลกระทบต่อร่างกายอย่างแน่นอนในรอบเดือนนั้นๆซึ่งแต่ละรายละเอียดจะเกิดปฏิกิริยาแทรกซ้อนไม่เหมือนกัน
ถ้าฮอร์โมนที่ใช้หรือการเก็บไข่เนี่ยมันจะเป็นผลเฉพาะรอบเดือนนี้ รอบเดือนหน้าเขาก็ยังดำเนินชีวิตอะไรปกติของเขา
ขณะที่ผู้ต้องการมีบุตรจะพาผู้บริจาคมาพบแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพรวมถึงวิธีการบริจาคทั้งหมดต้องอยู่ภายใต้ความยินยอมของทั้งสองฝ่ายรวมทั้งคำวินิจฉัยของแพทย์หากพิจารณาแล้วว่าไม่เหมาะสมแพทย์ก็จะไม่อนุญาตให้บริจาคเพราะการบริจาคแต่ละครั้งหมายถึงสุขภาพร่างกายของอีกหนึ่งชีวิตที่ต้องลืมตาออกมาดูโลก ณัชนนท์ อาภาศรีรัตน์ NBT News Focus